ดังนั้น ดี เอ็น เอ เนี่ยเป็นข้อมูลของจริงครับเขานำ ดี เอ็น เอ เนี่ยมา save ข้อมูลแทนแฟลชไดรฟ์ของเราเนี่ยปรากฏว่าทำได้ครับ save หนัง save เพลงอะไรที่เขาทดลองนะ แล้วเอาไปแปลงกลับเนี่ยปรากฏว่าอ่านได้ครับเป็นแฟลชไดรฟ์แต่เป็นแฟลชไดรฟ์ที่มีความจุเยอะกว่าของเรา สามารถจัดเก็บข้อมูลได้เท่าไหร่ฮะสองร้อยล้านกิกะไบต์นะครับต่อหนึ่งกรัม และถ้าแปลข้อมูล ดี เอ็น เอ ของพี่น้องเนี่ยทุกคนในนี้เนี่ยออกมาเป็นหนังสือมันมีคนเขาทำนักวิทยาศาสตร์ทำออกมา มันเป็นหนังสือที่มีความหนาประมาณ สองแสนหกหมื่นสองพัน หน้า เขาชื่อฟรานซิสคอลิน เขาเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่บุกเบิกในการอ่านลำดับข้อมูลของมนุษย์เป็นครั้งแรกที่สำคัญเลย แล้วเขาไปศึกษาดูเขาอ่านปุ๊บเขาบอกว่าอะไรรู้ไหมเขาออกมาเขียนหนังสือเล่มนี้ฮะ The Language of God นี่มันภาษาของพระเจ้าชัดๆเลย ข้อมูลเนี้ยทำให้แม้แต่ atheist ที่ยิ่งใหญ่ในยุคก่อนหน้านี้นะครับ คนนี้เนี่ยเป็น atheist มากว่าครึ่งชีวิตเขาเลยกว่า ห้าสิบ ปีอะท้ายที่สุดก่อนเขาจะสิ้นชีวิตในช่วงปลาย เขาสารภาพครับว่าเขาเป็น atheist ไม่ได้ เขาขอยอมรับว่าจะต้องมี intelligent design ครับ และเขาได้เขียนหนังสือว่า there is a God แทนที่จะเป็น there is no God ครับ นี่เป็นหัวหน้า atheist แนวหน้านะ ตอบโต้มาทุกเวที แต่สุดท้ายเจอ ดี เอ็น เอ เมื่อกี้เข้าไปอ่ะยอม ดังนั้นมันไร้สาระครับในการที่จะบอกว่าเฮ้ยข้อมูลใน ดี เอ็น เอ อ่ะเราไม่ต้องสนใจหรอกว่าใครเขียนใครสร้าง เรามาคุยกันก็พอว่าเคมีมันมีอะไรบ้าง มันก็ไม่ต่างอะไรกับพี่น้องไปเจอหนังสือในในป่า แล้วพี่น้องบอกว่าไม่ต้องถามหรอกว่าใครใครเขียน เรามาคุยกันแค่เรื่องน้ำหมึกกับกระดาษก็พอ ไร้สาระครับ